โอเคแล้วผมก็สวัสดีครับอยู่กับผมเล็กคือนะฮะวันนี้เราก็จะมาทำอะไร วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆทำ วายนะฮะตัววัชพืชนะครับเอเลี่ยนแบบเอเลี่ยนพืชพันธุ์นะฮะผัดถั่วลิสงวัตตนะฮะ <laughs> เอาเป็นว่าเราจะมาทำตัวพืชพันธุ์กันนะครับผม แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องใช้ก็ไม่มีอะไรอ่ะก็เดินเข้าประตูไปเลยนะ เราจะมาทำวายซึ่ง ก็ ไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ผมไม่อยากให้มันเหมือนเดิมเท่าไหร่อ่ะ ไม่ค่อยเฟี้ยวเลยนะไอการทำ วายแบบว่านะ เฮ้ยแบบส่งผมไปแมปอื่นอะไรเงี้ยไม่เฟี้ยวนะ เฮ้ยแล้วมันเดินไม่ได้อะ Challenge in cooldown for 15 นาทีโอ้โห15 นาทีเลยเลย นานไปไหมนะครับโอเคนะนั้นเดี๋ยวผมมาอีกทีตอนมัน cooldown เสร็จแล้วกันนะจ๊ะ โอเคนะผมตอนนี้นะครับนี่ก็ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม dungeon นะ เรามาดูนะผมถ้าเพื่อนๆไม่อยากถ้าเพื่อนๆไม่ถึงด่านที่48แล้วไม่อยาก challenge เพื่อนๆก็ต้องเสีย500 Omni Coin ซึ่งผมว่า เล่นให้ถึง48แล้วก็มา challenge ดีกว่านะครับเพราะว่ามัน500 Omni Coin เนี่ยผมว่ามันซื้ออะไรได้เยอะนะครับ ถ้าเอเลี่ยนใหม่มาหรือว่าเอเลี่ยนที่ต้องใช้แบบว่าเหรียญจริงๆนะครับผมไปเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นะครับเอาเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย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  เฮ้ยเพื่อน <laughs> เฮ้ยเวลาพร้อมเขาทำกันอย่างนี้เหรอ เวลาแบบผู้เล่นพร้อมนี่คือกระเด้งอย่างนี้เลย สุดยอดไปเลยเพื่อน แล้วไงต่อเนี่ยอ๋อกำลัง teleport อย่าบอกนะ map เดิมเนี่ย น่าจะให้ผมไปเล่น map เดิมแน่ๆเลยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ อ๋อเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาทำเอาอ๋อมันต้องกด skill ด้วยโอ้ยให้เล่นเป็น YY นะผม เขาเรียกว่าให้ฝึกไปพร้อมกันเลยนี่อ๋อนี่อันนี้คือที่ YY สามารถใช้เถาวัลย์ในนี่ได้นะครับ แล้วข้างบนนู่นโอ้ เป็นสไปเดอร์แมนเลยจริง ฮึบเอ้ยเอาชิบหายแล้วอันนี้ปีนได้ YY ปีนได้ใช่ไหม เอ้ยเอาชิบหายแล้ว ขึ้นไงอะเพื่อน เอ้ยเอามาขึ้นไปใหม่สิ ปึ๊บนี่อย่างนี้นะครับปึ๊บ เราต้องเล็งไปตรงนู้นอ๋อโอเคต้องเล็งให้โดนจุดเลยนะ เพื่อนๆ โอ้โหแล้วติดน้ำด้วยอ่ะไป ต่อเลยนะครับโอ้มันต้องตามเวลาที่กำหนดด้วยครับผมเหลืออีกไม่กี่วิละ อยู่ไหนเนี่ยโอ้อยู่ข้างบน ปึ๊บมา ไปต่อกันเลยนะครับเฮ้ยอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย ไอ้ที่มัน โอ้โห ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วไปเลยระยะนี้โอ้โหระยะนี้ก็ได้เลยนะครับผม คือถ้าเห็นรูปอะยังไงมันก็ได้เลยนะ อุ้ยโอเคได้แล้วเนี่ยผ่านแล้วนะฮะเอ้ยอย่างนี้ก็เจ๋งดีไม่ซ้ำซากนะผม มันไม่ซ้ำซากเหมือนกับไอ้นี่นะ เขาเรียกว่าอะไร ไอ้ดิโต้นะฮะ นี่เราก็ได้ YY ไปแล้วใช่ปะ อ่าฮ่านี่นะผม YY เฮ้ยโมเดลสุดจะพิสดารแล้วทำไมหน้าเป็นอย่างไงเฮ้ยหน้าเหมือนไอ้นี่เลย อะไรเขาเรียกอะไร ไอ้ Among Us อะ <laughs> Among Us ตัวเขียวนะฮะ หน้าเป็นอย่างนี้เลยแล้วปากเป็ดแล้วมันใช่ YY จริงเหรอเนี่ยแล้วทำไมมันเดินทุเรศอย่างเงี้ย เฮ้ยมันเหมือนแสงไอตัวในแสงอุสาเลยไอตัวนั่นน่ะ ชื่ออะไรกันนะ เซตสึนะฮะเหมือนเซตสึในแสงอุสาเลยอ่ะใช่เลย นะครับใครที่แบบว่ารู้จักนะครับผมนารูโตะนะ อย่างเจ๋งอ่ะ YY ในแบบนี้นะครับก็ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ <laughs> คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับผมเพื่อนเพื่อนอยากให้ผมมาทำอะไรในคลิป อยากให้ผมมาเล่นแบบนี้ต่อก็คอมเมนต์กันไว้ได้ นะส่วนคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วผมมาสอนเฉยๆนะถ้าใครอยากแบบให้มาเล่นเดี๋ยวรอ part ต่อไปนะผม รอคลิปต่อไปนะส่วนคลิปนี้มีเท่านี้จ้ะ ไปละ วายวายไปก่อนแล้วไปทำวัชพืช